ที่คู่เอกของรายการครับไฟอุ่นเครื่องเตรียมความพร้อมครับก่อนออกไปล่าแชมป์โลกสมัยที่ 3 ของเจ้าแหลมครับศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นครับอดีตแชมป์โลก 2 สมัยครับทาง WBC เนี่ยมีคำสั่งให้ศรีสะเกษชิงแชมป์โลกไฟบังคับแล้วนะครับกับ เจ้าของแชมป์ครับฮวนฟรานซิโกเอสตราดาแต่ว่าฮวนฟรานซิโกเอสตราดาครับก็มีโปรแกรมจะป้องกันแชมป์กับคาร์ลอสคูเอดัสครับในวันที่ 23 ตุลาคมนี้ครับซึ่งผู้ชนะคู่นี้ครับ ที่เม็กซิโกก็จะมาป้องกันแชมป์ไฟบังคับกับศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นครับ
ครับ การชกอุ่นเครื่องในครั้งนี้ก็เพื่อจะให้เจ้าแหลมของเรานะครับศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นนี้ได้เคลื่อนไหวร่างกายอย่างต่อเนื่องครับ แล้วก็เตรียมความพร้อมนะครับก่อนที่จะไปไล่ล่าแชมป์โลกสมัยที่ 3 ครับไฟนี้สำคัญมากนะครับ
เอสตราดาชกปลายเดือน ชกในเดือนเดียวกันครับแล้วก็รอกำหนดเวลาครับในการเจอกันอีกครั้งครับ ไม่ว่าจะเป็นคูเอดัสเองหรือว่าเอสตราดาเองครับใครชนะก็จะต้องมาเจอกับศรีสะเกษอีกครั้งทั้งคู่นี่เคยชกกับศรีสะเกษมาแล้วทั้งสิ้นครับ
ครับ
ไม่น่าเชื่อว่านักชกที่ มั่นกับศรีสะเกษไว้ในไฟต์ต่อไปครับไม่ว่าจะเป็นเอสตราดาหรือว่าคูเอดัสนะครับก็เคยแย่งแชมป์ศรีสะเกษไปแล้วทั้งสิ้น คูเอดัสแย่งแชมป์สมัยแรกครับส่วนเอสตราดาแย่งแชมป์สมัย 2
ตอบโต้น่ากลัวนะครับนักมวยจากฟิลิปปินส์
ฟาจาโดนี่หลังๆก็มาโชว์ผลงานใน WP Boxing บ่อยครั้งครับ ก่อนหน้านี้ก็ ถือว่าเป็นเวทธรรมชาติของเขาครับทางด้านของฟาฮาโดโอ้ยโดนซ้ายมาแล้วครับ
โอ้ย มีสะดุ้งเหมือนกันนะครับ เหมือนอยากจะ จบเกมไวเลยครับ 10วิ
โอ้ดูครับเร่งแล้วครับศรีเกษ จะปิดเกมหรือเปล่า ทันไม่ทันทันไม่ทันครับเวลาก็ไล่มาแล้วครับยกแรกต้องก่อนนะครับฟาฮาโด
โอ้โดนซ้ายนี่มามีอาการเลยครับ
50ครับมาซาบามครีมทาถูนวดพาราแคปบรรเทาปวดลดไข้โดยบริษัทมาซาแลบจำกัดครับ
ยกนี้เกมก็ยังเหมือนยกแรกนะครับก่อนที่เราจะได้ไปไล่ล่า แชมป์โลกสมัยซ้ายครับ โอ้โหกระเด็นไปติดที่เชือกเลยครับ
ดูเหมือนศรีสะเกษจะรีบแล้วครับเกมนี้ครับดูครับเดินยิงซ้ายอย่างเดียวครับ
แต่อย่าประมาทนักมวยจากฟิลิปปินส์นะครับ ดูว่าเขาก็รอหวังจะช็อกโลกเหมือนกันครับเราเป็นรองแชมป์โลกอันดับหนึ่งแล้วต้องเน้นหน่อยนะครับพลาดไม่ได้ครับ
โอ้ยซ้ายครับมาครับคู่นี้
โอ้ยังไล่เหมือนเดิมครับซ้ายครับมาตัดลำตัวตอนนี้ น่าจะโอ้โหไม่รู้จะปิดตรงไหนเลยครับ
เน้นแล้ว
ปิดล่างโดนบนปิดบนก็โดนล่างครับศรีสะเกษเลือกแล้วครับ
ดูครับติดอยู่ที่มุม M150 นะครับหนีไม่ออกครับทางด้านของฟาจาโด
โอ้พยายามจะบวกนะครับแต่ความหนักหน่วงรุนแรงแล้วก็ความแม่นยำนี่ เป็นรองอดีตแชมป์โลกชาวไทยเยอะอู้ซ้ายครับ ตัดลำตัวคืนได้เหมือนกันครับ
แถวทาวน์อินทาวน์นั่นแหละครับไฮแลนด์ยิมนะครับ
โดนจนโอ้โห
อ้าวซ้ายโดนอีกแล้วโอ้จิ้มทะลุกาด10 วิสุดท้ายครับ
ไม่น่าเชื่อนะครับว่ายังยืนอยู่ได้
โอ้โหเรียบร้อยเลยครับเทรนเนอร์ขึ้นมาครับ
โอ้โดนเยอะครับไม่ไหวครับ
ยอมครับ ของฟาโดนี่รู้สึกว่าจะเป็นโจเวนฮอด้าหรือเปล่าครับคู่ปรับวีรพลนครหลวงโปรโมชั่นนะครับดูครับจังหวะภาพช้าภาพรวมทั้งหมดของเกมวันนี้ครับศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นครับ ชก
เวลาน็อกในช่วงยก 2 นะครับ 2 นาที 59 วินาทีครับพี่ติ๊บครับ
เหลืออีกวินาทีเดียวเท่านั้นครับ นี่ครับสะสมครับหนักๆเน้นๆแรงๆครับ ในแบบฉบับศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นครับ
เขาคนเดิมกลับมาแล้วครับ สไตล์การชกเดินหน้าฆ่าลูกเดียวครับ
ดูครับยืนใกล้ๆสายตานี่เล็งไปที่เป้าหมายแล้วครับแล้วก็ออกซ้ายเน้นๆครับดูครับยิงมาซ้ายทะลุกาดครับศรีสะเกษ
ในช่วงท้ายๆดูว่านักมวยจากฟิลิปปินส์รายนี้นี่ตาเริ่มจะลอยแล้วด้วยนะครับ เพราะว่าเนี่ยครับ พี่เลี้ยงไม่ไหวครับ พี่เลี้ยงบอกทนดูไม่ได้ครับ โดนเยอะจริงๆ ทั้งซ้ายทั้งขวาครับ วันนี้เป็นการ ต้องบอกว่ากู้ศรัทธาแบบเต็มตัวของเจ้าแหลมเลยครับ กลับมาเป็นราชาน็อกเอาท์อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ไม่เกินกลางปีหน้านะครับ เจ้าแหลมศรีสะเกษต้องได้ชิงครับ
2 minutes and 59 seconds into the second round. By way of TKO, give it up for the red corner, Thailand. Srisaket Nakhon Luang Promotion.